ด่วน คืนนี้ฝนตกข้ามคืน พรุ่งนี้จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับฝน ฝนตกหนักตกแรงทุกภาค ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราหลายพื้นที่เริ่มมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนัก พ่อแม่พี่น้องได้คอมเมนต์รายงานสภาพอากาศบอกมาว่า สมกับที่รอคอยฝนมาเกือบเดือนแล้ว แต่ในขณะเดียวกันหลายพื้นที่ก็ยังคงรอคอยฝน ซึ่งในค่ำวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึก หลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากครอบคลุมในหลายพื้นที่หลายจังหวัด ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ซึ่งจะเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใดนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมา หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก โดยฝนตกหนักส่วนมากจะกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ในขณะที่ภาคอื่นๆจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น หลังจากนั้นในช่วงค่ำของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน บางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เมื่อดูโมเดลต่อไปในวันพรุ่งนี้ อิทธิพลของลมมรสุมที่ยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง หอบนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย อ่าวไทย และทะเลอันดามันโดยมีร่องมรสุมหรือร่องฝนที่ขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่หมุนวนอยู่บริเวณเกาะไหหลำ ใกล้กับประเทศจีนตอนล่าง หลายสาเหตุปัจจัยเกื้อหนุนกันจึงส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่าย โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก และตอนล่างของภาค ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จากนั้นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ จะเห็นได้ว่าเริ่มมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาค ซึ่งมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง ส่วนพื้นที่สีฟ้าจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ในขณะเดียวกันยังคงมีพื้นที่สีเทา เป็นพื้นที่ที่ไม่มีฝนค่ะ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จะเห็นได้ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง จากลักษณะดังกล่าว จึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออก ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ชุมชนเมือง ให้ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมขังระยะสั้น น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยหลังจากนั้นลมมรสุมยังคงพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงเข้าสู่ร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่หมุนวนเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ซึ่งส่งผลทำให้ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จากนั้นในช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ตอนบนและตอนล่างของภาคโดยบริเวณตอนกลางของภาคใต้ยังคงไม่มีฝน สำหรับในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นอีกโดยเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมส่วนมากในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จากนั้นในช่วงดึกตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันออกเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกและภาคตะวันออกซึ่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้ามืดของอีกวัน ฝนชุดนี้จะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนการกระจายตัวของฝนจะเริ่มลดน้อยลงบ้างเนื่องจากลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอ่อนกำลังลงประกอบกับร่องมรสุมจะขยับตัวสูงขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างและอ่าวตังเกียส่งผลทำให้ทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนองและอาจมีฝนตกหนักบางแห่งโดยคาดว่าในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่ สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เท่านั้น จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ ที่หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง พร้อมติดตามรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน พื้นที่ใดรอคอยฝนขอให้ได้รับฝนโดยเร็วนะคะ แต่พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขังระยะสั้นได้ อาจส่งผลกระทบสร้างความเสียหาย จึงขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ